เอฟดอกไม้ที่ติดหู ทำไมต้องมาเกิดที่ไทยไม่ไปเกิดเนปาลก็นั่นแหละ คิดยังไงกับวงการพระเครื่องดิฉันไม่ได้เข้าวงการพระเครื่องอะค่ะดิฉันเข้าวงการอาร์ตทอย นะ ถ้าถามว่าคิดยังไงกับวงการอาร์ตทอยก็จะตอบได้แต่ว่าถ้าถามว่าคิดยังไงกับวงการพระเครื่องก็ตอบไม่ได้ ก็ ประเด็นก็คือถ้าคุณแบบสนใจอ่ะถ้าแบบหมายถึงว่าคุณสนใจในด้านไหนคุณก็ต้องศึกษาดีๆนะคะทุกวงการมันมีทั้งมิตรภาพและมันก็มีทั้งมิจฉาชีพ ทุกวงการไม่ว่าวงการพระเครื่องวงการอาร์ตทอยพระเครื่องเนี่ยก็โดนกันเยอะเมื่อคืนดิฉันคุยกับพี่ทนายก็เนี่ยลูกความเขาล่าสุดก็ไป F พระ โอ้แล้ว F กันทีอ่ะยิ่งกว่าวงการอาร์ตทอยอีกนะวงการพระเครื่องกันเนี่ยจ่ายทีเป็นล้าน จ่ายเป็นล้านเลยเนี่ยแล้วก็แบบสุดท้ายก็คือโดนโกง ได้พระปลอมมา เนี่ยเป็นคดีความกันอยู่เนี่ยเมื่อคืนดิฉันไปหาพี่ทนายเขาก็เล่าให้ฟังว่าคดีกำลังทำอยู่เมื่อวานเขาไปศาลมาแล้วก็เนี่ยลูกความเขามีประเด็นเรื่องเนี่ยพระเครื่อง คุณจะเข้าวงการไหนคุณต้องศึกษาดีๆนะคะทุกวงการมันมีทั้งมิตรภาพแล้วก็มีทั้งมิจฉาชีพ เนี่ยไอ้วงการอาร์ตทอยนี่ก็โดนกันเละเทะเลยลาบูบูเนี่ย ของก๊อปเกรดเอเกลื่อนเลย แล้วก็มิจฉาชีพก็เยอะ ยิ่งไปสั่งตามกลุ่มตามอะไรเนี่ยนะคะถ้าเราแบบเป็นคนแบบอยากได้อยากได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้แบบ อะไรอะ เช็คข้อมูลดีๆก่อนเนี้ยโดนมิจฉาชีพมันมีทุกวงการ จริง แต่วงการพระเครื่องอะแรงมากเลยนะบอกให้ เขาซื้อกันทีเขาบูชากันทีเช่ากันทีบูชากันทีเป็นล้านๆน่ะ แต่เขามีเงินไงส่วนมากก็จะเป็นแบบพวกนักธุรกิจเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย เขาบูชาไว้พวกเก็งกำไร เพิ่งเข้าวงการลาบูบูมากระลอง จันทบุรีร้อนไหมวันนี้ร้อนนะคะ วันนี้ร้อน ทำทีรวยต้องหมุนเงิน ตัวที่อุ้มอยู่พิกัดที่ไหนอันนี้เขาแถมให้ค่ะ นี่ยังไม่ได้เอานี้ออกเลยเนี่ย เขาแถมให้เจ้าของร้านเขาแถมให้ เคยซื้อเนี่ยหลายบาทนะ เนี่ย5 หลัก5 หลัก หลายบาทเขาก็เลยแถมตัวนี้ให้เขาไม่ได้ลดแต่ก็แถมตัวนี้ให้ ที่ว่าพม.ไปตรวจเด็ก ที่ว่าพม.ไปตรวจเด็กจะได้ผลไหมเพราะแม่เด็กอ้างว่าเคยมีเข้าไปแล้วแต่ไม่ทำอะไร มันไม่ได้ทำงานง่ายขนาดนั้นนะคะมันต้องคนต้องเข้าไปหลายกลุ่ม และทำงานน่ะมันต้องติดตามผล มันต้องดิฉันว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นน่ะแค่ว่าเข้าไปพบแล้วรู้เลยว่าเป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่มีปัญหาหรือไม่มีปัญหามันไม่ได้หรอก มันต้องมีคณะกรรมการศึกษาถ้าอย่างเป็นประเด็นเด็กเนี่ยพม.เข้าไปมันก็ต้องมีมันไม่ใช่แค่พม.เพราะบางเรื่องพม.ไม่ได้มีความรู้นี่ ใช่ไหม ถ้าเด็กเนี่ยเด็กมีปัญหาเรื่องอะไร เด็กถูกสังคมตั้งคำถามยังไงบ้างท่านถ้าเป็นเรื่องศาสนา ถ้าเป็นประเด็นเรื่องศาสนาพม.ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาเข้าไปด้วย ไม่ใช่พม.ไปฟังสิ่งที่แม่มันแวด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 เสร็จแล้วก็แบบเถียงเขาไม่ได้เพราะว่าตัวเองก็ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรแล้วก็กลับแล้วก็บอกว่าอ๋อปกติ ไม่ทันพวกมันหรอก ไม่ทันพวกมันมันต้องมีหน่วยงานอื่นๆด้วยเข้าไปพร้อมกันทำงานร่วมกันพม.เอ่ยนักจิตวิทยาเอ่ยผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนา ไม่ใช่ว่าเข้าไปหน่วยงานเดียวมันจะไปทำได้ยังไงล่ะเพราะว่าพม.ก็ไม่ได้มีความรู้ครอบจักรวาลใช่ไหมล่ะ แล้วเคสนี้มันไม่ใช่เคสว่าเด็กมีปัญหาทั่วไปมันไม่ใช่เคสว่าเด็กแบบถูกผู้ปกครองทำร้ายทุบตีถ้าเคสแบบนี้มันง่ายเพราะว่ามันมีหลักฐานเชิงประจักษ์ใช่ไหมถ้ามันเป็นเคสแบบว่าเด็กโดนพ่อแม่ทำร้ายร่างกายใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยคือเนี้ยมันมีหลักฐานอาจจะมีคลิปวิดีโอมีอะไรพม.ทำงานง่ายแต่เรื่องนี้มันคาบเกี่ยวกับประเด็นเรื่องความเชื่อพม.มีความรู้ด้านศาสนาหรือเปล่านี่ที่ฉันไม่ได้ว่านะแต่ว่าตั้งคำถาม อ้าวถ้าไม่มีพม.ก็ต้องทำงานร่วมกับ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสนาไปขอความร่วมมือจากสำนักงานพุทธสุราษฎร์คณะสงฆ์สุราษฎร์ซึ่งเขาต้องมีความรู้อยู่แล้วคณะสงฆ์ที่แบบเป็นผู้แบบมีสายปริญญาธรรมสายอะไรเขาก็ต้องมีนักจิตวิทยาอะไรนู่นนี่นั่น ทำงานร่วมกันแล้วค่อยมาสรุป เอาความเห็นของนักจิตวิทยามาสรุปเอาความเห็นของนักวิชาการด้านศาสนามาสรุป แล้วก็ค่อยมีความเห็นว่าในกรณีของเด็กเนี่ยมีปัญหาในด้านไหนที่เราควรช่วยเหลือเด็ก ใช้คำว่าช่วยเหลือนะย้ำว่าเป็นการช่วยเหลือเด็กไม่ใช่จัดการเด็ก ได้ดูเคลียร์ชัดๆหรือเปล่าครับที่ทนายแก้วทนายไพศาลทนายเกิดผลและทนาย ดูแต่มันก็ไปเรื่อยแล้วก็ไม่แฟร์ด้วยนะไอเคลียร์ชัดๆครั้งที่แล้วอะเพราะว่าดิฉันไม่ได้ไปเพราะว่าประเด็นที่มันเถียงกันอะมันมีเรื่องดิฉันอยู่เยอะอาจารย์จตุรงค์ท่านก็แก้ต่างให้ไปหลายเรื่องแต่ถ้าดิฉันไปเองอะดิฉันจะสามารถพูดได้ชัดกว่านั้นนะและดิฉันจะจี้ถามเป็นอย่างๆเพราะหลายเรื่องที่มันพูดมันไม่ตรง หลายเรื่องที่มันพูดแต่มันไม่ตรง ถ้าดิฉันไปดิฉันจี้เป็นเรื่องๆเลยตอบอันนี้ให้ได้ถ้าตอบอันนี้ไม่ได้ห้ามไปเรื่องอื่น ถ้าจะทำรายการออนไลน์ด้วยนะ อันนี้ฝากไว้นะคะโปรดิวเซอร์รายการเคลียร์ชัดๆอ่ะถ้าคุณจะทำแบบคล้ายๆแบบรายการโหนกระแสซึ่งมีต่อช่วงออนไลน์อ่ะคุณต้องเอาทีมออนไลน์มาแบบ มาดูแล คุณต้องเอาทีมออนไลน์มาดูแลแล้วเป็นระบบแบบที่มันเหมือน on air ในช่องเลย มีระบบที่แบบว่าสามารถแบบ ควบคุมเสียงของผู้ร่วมรายการได้ทั้งเสียงของคนที่อยู่ในสตูเสียงของคนที่ phone in ไม่ใช่มาแบบเปิด phone อย่างนี้แล้วเอาวันนี้อย่างเงี้ยมันดูแบบมันไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่มืออาชีพอะ แล้วมันก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าอีพี่ที่พูดมันก็จะพูดยิ่งมันรู้ว่ามันสามารถพูดได้แบบฟรีสไตล์อย่างเงี้ยมันได้ไม่มีระบบตัดเสียงตัดไมค์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์ถ้าจะทำออนไลน์ต่อด้วยนะคะซึ่งมันก็ดีนะคะเพราะว่าเข้าใจว่ารายการน่ะเวลารายการที่มัน on น่ะเวลามันน้อยเวลาช่องอ่ะ มันน้อยใช่ไหมคะ บางทีประเด็นมันยังเคลียร์ไม่จบเหมือนโหนกระแสไงทำไมโหนกระแสเขาต้องมาต่อออนไลน์เพราะว่าบางทีอ่ะประเด็นน่ะมันเยอะแล้วถ้าจะเอาให้จบภายในเวลาของรายการที่มัน on ในช่องอ่ะ on บนช่องอ่ะมันไม่ได้หรอกก็ต้องไปต่อออนไลน์ทีนี้ต่อออนไลน์ก็ต้องทำระบบออนไลน์ให้มันแบบ professional อ่ะ ไม่ต่างจากที่ใช้เวลาของสถานีอย่างเงี้ย แล้วก็จะดีนะคะคนก็จะสนใจเพราะว่าเอาพูดตรงๆยุคนี้มันเป็นยุคที่คนเนี่ยดูออนไลน์มากกว่าดูในทีวีด้วยซ้ำนะ ใช่ไหมคะทุกคนคนดูออนไลน์เดี๋ยวนี้ ขณะดิฉันก็ยังดูออนไลน์เลยวันนั้นนะดิฉันก็เปิด ที่รายการเขา ออนไลน์ ในการเคลียร์ชัดๆนะคะดิฉันก็ดูออนไลน์เหมือนกันดิฉันก็ดูผ่าน Facebook ของช่องนะคะถ้าจะทำนะ ถ้าจะทำต้องมีระบบแบบอันนี้เลยต้องมีแบบตัดเสียงได้อะไรได้ไม่ปล่อยให้พร่ำหรอกไม่งั้นมันไม่ได้ นะคะมันถึงจะได้ประโยชน์ก็ต่อเวลาไปนู่นนี่นั่นมันก็จะได้ชัดนะคะคนดูเขาก็จะได้อะไรด้วยยอมรับว่าแม้แต่ตอนที่ดิฉันไปออกเองวันนั้นก็ไม่ได้อะไรดิฉันก็รู้นะคะมันเถียงกันไปเถียงกันมามันไม่มีระบบตัดเสียง นะดูออนไลน์ไงทุกวันนี้คนก็ดูออนไลน์เท่านั้น แพรรี่ปกป้องหนุ่มกันอะไรเนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยหรือเปล่าไปปกป้องเขาทำไม ไปปกป้องเขาทำไมดิฉันไม่จำเป็นต้องไปปกป้องเขาเขาปกป้องตัวเขาเองได้ ดิฉันจะไปมีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปปกป้องคนอย่างพี่หนุ่มกรรชัย พี่หนุ่มกรรชัยอ่ะต้องมาปกป้องดิฉัน <laughs> เขาทำงานอยู่บนเขาทำงานอยู่กับสื่อเป็นพิธีกรเขามีความโปร เขาดูแลตัวเองได้ค่ะดิฉันไม่จำเป็นต้องคนอย่างดิฉันสามารถไปปกป้องอะไรเขาได้เนี่ย <laughs> ไม่ปกป้องเรื่องส่วนตัวเขาดิฉันก็ไม่เคยไปยุ่งนะ เขามีปัญหากับใครอะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราคุยกันแค่ประเด็นสาธารณะความผิดถูก ถ้าบางเรื่องถ้าเขาเชิญดิฉันไป แล้วไม่ให้ดิฉันพูดในแบบที่ดิฉันจะพูดฉันก็ไม่ไปนะ ไม่ใช่ว่า ดิฉันไปแล้วจะสามารถมาบอกมาแบบบอกดิฉันว่าแพรรี่ต้องพูดแบบนี้เท่านั้นเท่านั้นนะคะรายการไหนก็ตามถ้าเชิญดิฉันไปพูดแล้วมา fix แบบนี้ว่าแพรรี่พูดอย่างนี้อย่างนี้นะ ห้ามพูดแบบนี้ดิฉันก็ไม่ไป เพราะว่าดิฉันถือว่าดิฉันไปดิฉันก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะแบบแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่คุณจะเอาดิฉันไปออกนั่นหมายความว่าคุณพร้อมที่จะให้ดิฉันแบบได้เสนอความคิดเห็นในแบบที่ดิฉันคิดและแบบที่ดิฉันมอง ดิฉันถึงจะไปแต่ถ้าเป็นรายการไหนแบบว่า ให้เราไปพูดแล้วมาบอกว่าแพรรี่ต้องพูดอย่างนี้หรือแพรรี่ต้องเข้าข้างพี่อย่างนี้ไม่ไป ไม่ไปแล้วก็ไม่ได้เลือกไปก็ไปทุกรายการถ้าแบบบางรายการไม่สะดวกเดินทางก็โฟนอิน แต่ต้องเป็นประเด็นที่มันได้ประโยชน์อย่างเรื่องนี้เราออกมาพูดเพราะเราคิดว่ามันได้ประโยชน์เอาเราไม่พูดแล้วใครจะพูด ต่อให้เราไม่ไปออกไปในรายการทีวีเดี๋ยวเราไลฟ์สดก็มีคนถามเพราะมันเป็นประเด็นทางศาสนา แล้วพอเวลามีประเด็นทางศาสนาคนก็นึกถึงเรา ไม่ได้บอกว่าเราเก่งหรือว่าเราอะไรแต่ว่ามันเป็นภาพไปแล้วว่าเรื่องศาสนาอยากให้แพรรี่แสดงความคิดเห็น หรือไม่จริง หรือดิฉันพูดไม่ถูก หรือไม่จริง ต่อให้ดิฉันไม่สนใจต่อให้ดิฉันไม่สนใจไม่พูดหรอกลองมาไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เดี๋ยวคอมเมนต์มาแล้ว แพรรี่คิดยังไงกับเชื่อมจิต <laughs> เดี๋ยวต้องมี แพรรี่คิดยังไงกับประเด็นเชื่อมจิต มันเป็นภาพจำคนเป็นภาพจำเราว่าถ้ามีเรื่องศาสนาก็อยากฟังความเห็นเราไม่ใช่ว่าเขาอยากให้เราไปตัดสินนะ เขาไม่ได้อยากให้เราไปตัดสินว่ามันผิดมันถูกแต่เขาอยากฟังความเห็นเราอีกคนหนึ่งว่าในมุมแพรรี่มองยังไงเขาอาจจะฟังอาจารย์จตุรงค์มาแล้วอาจจะฟังพี่ทนายแก้วมาแล้วอาจจะฟังพี่หนุ่มกรรชัยอาจจะฟังใครหลายๆคนมาแล้วทนายท่านนั้นท่านนี้ แต่สุดท้ายเขาก็อยากฟังความคิดเห็นเราอยากให้แพรรี่พูดบ้างว่ามุมแพรรี่มองยังไงแล้วเขาก็ จะได้เอาไปตัดสินใจไงเวลาเขามองประเด็นที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย